มาแล้วคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการไอ้หยาหน้าเมา <laughs> เดี๋ยวนะจะเจ็บไปไหนนะคุณผู้ชม รู้สึกว่าคุณผู้ชมฮะแหมคือช่วงนี้เรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยมันทำอะไรให้ร่างกายของเรามันฟิตเปรี๊ยะแน่นอนครับช่วงนี้ผมกำลังบ้าเห่อออกกำลังกายคุณผู้ชมฮะเพราะว่าผมเนี่ยนะฮะนอกจากจะออกกำลังกายแล้ว ก็ต้องทำให้จิตใจของเราเนี่ยแหละครับเป็นอะไรที่แบบว่าอยู่ในสภาวะปกติสภาวะลอยตัวครับสมมุติถ้าเกิดจิตใจของเราเนี่ยนะฮะเกิดอาการเครียดขึ้นมา มันจะมีโรคแทรกซ้อนครับและที่สำคัญถ้าเกิดสุขภาพจิตของเราเนี่ยนะฮะมันเริ่มจะผิดปกติครับเราก็มักจะคิดเรื่องต่างๆไปในแง่ที่ลบครับและยิ่งถ้าเกิดคิดมากคิดมากคิดมากไปมันอาจจะทำให้เรานั้นต้องฆ่าตัวตายก็เป็นไปได้ครับเหมือนกับคลิปนี้นะฮะแต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ผมไม่ได้เอาคลิปการฆ่าตัวตายมาให้คุณผู้ชมได้ชมนะฮะแต่ผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปรู้จักกับอีกหนึ่งสาวผู้ประกาศข่าวที่อยู่ไต้หวันครับเมื่อจู่ๆวันหนึ่งนี่นะฮะขณะที่เธอนั้นกำลังจะอ่านข่าวเนี่ยแหละครับพอมาถึงข่าวที่เพื่อนของเธอนั้นฆ่าตัวตายครับเธอนั้นถึง เกิดอาการช็อกไปเลยฮะเรียกว่าเสียงของเธอนั้นเริ่มจะสั่นเครือไปนะฮะแล้วก็เธอเนี่ยนะพยายามควบคุมสติทุกอย่างครับขณะที่เธอกำลังอ่านไปทุกคนก็รอลุ้นครับว่าเฮ้ยต้องสู้นะจะอ่านจบไม่จบพอดูว่าน้ำตาเธอก็เริ่มจะไหลอ้าวทุกอย่างมันเริ่มจะเป็นแบบว่ารายการจะไปได้หรือเปล่าคุณผู้ชมลองไปชมอากัปกิริยาของสาวผู้ประกาศข่าวคนนี้ดูครับว่าสุดท้ายแล้วเธอจะอ่านข่าวเพื่อนของเธอฆ่าตัวตายได้จนจบหรือไม่
好，观众朋友，这边有一个最新消息，根据《自由时报》的报道指出，中天主播史哲维在今天惊传在台北市仁爱路的住处，以塑胶袋套头的方式自杀身亡，没有留下遗书。老婆返家之后发现情绪激动不已，而确实的状况目前是由辖区台北市警大安分局在进行调查处理当中。有任何最新消息，我们稍后会为您来做最新的插播报道。好，观众朋友，这边有一个最新消息，根据《自由时报》的报道指出，中天主播史哲维在今天惊传在台北市仁爱路的住处，以塑胶袋套头的方式自杀身亡，没有留下遗书。老婆返家之后发现情绪激动不已，而确实的状况目前是由辖区台北市警大安分局在进行调查处理当中。有任何最新消息，我们稍后会为您来做最新的查。
โอ้โหคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าเธอนั้นถือว่าเป็นสุดยอดแห่งสปิริตมากทีเดียวครับสุดท้ายแล้วฮะเธอก็สามารถที่จะอ่านข่าวเพื่อนของเธอฆ่าตัวตายได้นะฮะหลังจากที่เพื่อนของเธอนะครับใช้ถุงพลาสติกในการรัดคอแล้วก็ฆ่าตัวตายซึ่งสาเหตุนี่นะฮะก็ยังไม่ทราบครับว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรคุณผู้ชมครับแต่นี่แหละครับในเมื่องานอยู่ตรงหน้าก็คือต้องทำงานให้มันบรรลุไปได้ แม้กระทั่งเรื่องที่ว่าจะอกหักอะไรรักคุดตุ้นเมินทุกอย่างครับมันต้องผ่านไปได้เมื่อคุณนั้นกำลังทำงานอยู่ต้องอย่าเอามาปนกันระหว่างงานและก็เรื่องส่วนตัวโอ้โหโคตรหล่อเลยกูคุณผู้ชมฮะเราจะมารู้จักกันนะคำศัพท์ของเราครับที่เกิดขึ้นบ้างนะคุณผู้ชมนะฮะเมื่อสักครู่นี้ที่บอกไปครับว่าผู้ประกาศข่าวคนนี้นะครับก็ต้องฝืนใจในการที่จะต้องอ่านข่าวต่อไปให้มันจบไปได้คุณผู้ชมครับคำว่าฝืนใจเนี่ยฮะภาษาจีนเรียกว่าเยสู้เยสู้นั่นเองครับว้ายโอ้อยู่ดิจะบ้าเหรอผมก็ตกใจแหมเล่นเหมือนกับเล่นมายากล Y U E นะฮะก็เยนะฮะเสียงแรกแล้วเราก็สู้ครับเยสู้นะฮะเรียกว่าฝืนใจครับเธอต้องฝืนใจในการอ่านจนจบ เธอต้องมีความอดทนอดกลั้นมากๆคำว่าอดทนภาษาจีนเรียกว่าไนซินไนซินครับ N A I ไนซินนี่นะฮะแปลว่าต้องอดทนครับอดทน อดทนในการที่จะต้องอ่านข่าวต่อไป และอีกหนึ่งครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปครับว่าเธอนั้นเริ่มมีอาการที่จะมีเสียงสั่นเครือนะฮะแล้วก็เริ่มมีอาการที่จะแบบจะไม่ไหวนะฮะหลายคนก็ให้กำลังใจเธอเหลือเกินครับคำว่าอาการและอากัปกิริยาที่มันเกิดขึ้นแบบนี้คือว่าเจิ้งจ้วงเจิ้งจ้วงครับ เจิ้งจ้วงจ้วงนะฮะเจิ้งจ้วงตัวนี้ตัวเอนะฮะเจิ้งเจิ้งจ้วงเสียงสีทั้งคู่นะคืออาการครับอาการนี่แหละคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปนะฮะทุกเรื่องครับมันสามารถระงับได้ด้วยจิตใจของเราเองครับจิตใจดีทุกอย่างมันจะผ่านไปได้สบายมาก สวัสดีชาวโซเชียลแคมจริงๆแล้วไม่มีอะไรมาก อยากจะบอกว่า รักผัว รักมากด้วย รักที่สุด รักผัวค่ะ จริงๆมันไม่ใช่เรื่องแปลกคุณผู้ชมอะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรนะเปล่าโอ้โหเจ๊เอ้ยเจ๊ถามจริงๆเหอะสาธุเจ๊ตกลงคิ้วหรือว่าย่างแฝกวะน่ะมันดกสักได้ขนาดนั้นคุณผู้ชมฮะจริงๆแล้วมันเป็นคลิปคลิปหนึ่งคุณผู้ชมที่มันกำลังเป็นเรื่อง Talk of the Town อยู่ในเรื่องของความสมควรหรือไม่สมควรกันแน่ที่ยายเจ๊คนนี้กับแฟนของเธอเนี่ยนะฮะเรียกว่านั่งซ้อนตักมือแทบจะประกบโอ้ยอีกนิดเดียวมันก็ขยำกันแล้วคุณผู้ชมแต่คราวนี้หลายคนเขาก็มองว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องขำๆว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องธรรมดามากแต่บางคนก็รับไม่ได้คราวนี้ฮะหลายคนยังไม่เคยดูคลิปนี้เนี่ยนะฮะลองไปชมคลิปนี้ดูครับว่าทำไมผมจึงทำลีลาได้ขนาดนี้จริงๆแล้วสู้เจ๊แกไม่ได้เลยสักนิดเดียว
สวัสดีโซเชียลแคมไม่มีอะไรมาก บอกรัก ผัว รักคนเดียวด้วย นอกใจด้วย รักมาก รักปะ รักผัวค่ะ
Socialcam ไม่มีอะไรมาก บอกรักผัว รักมากด้วย ไม่นอกใจ
Socialcam ไม่มีอะไรมาก รักผัว ไม่คิดนอกใจ
สวัสดี Socialcam วันนี้มันมีอย่างไร สิมาบอก ฮักผัว ฮักผัวแฮง แฮง
สวัสดีชาว Socialcam วันนี้ไม่มีอะไรมาก บอกรักผัว รักมากด้วย
สวัสดี Socialcam ไม่มีอะไรมากจะบอกรักผัว รักมาก ไม่คิดนอกใจ รักเขาปะ แค่นี้แหละ
สวัสดี Socialcam วันนี้ไม่มีอะไรมาก บอกรักผัว อ่ะ รักคนเดียวด้วย อืม อืม อืม
หวัดดี Socialcam มีอะไรมา บอกรักผัว รักไหม Yes รักมากด้วย น่าใจด้วย กระบ้า บ๊ายบาย
ไม่มีอะไร จะบอกรักผัวเฉยๆบอกรักผัวผัวรักเขาไหม ฮะ
คุณผู้ชมฮะบางคลิปก็ดูได้บ้างดูไม่ได้บ้างเนี่ยนะฮะเพราะว่าไอ้คลิปแรกเนี่ยคือคลิป original นะฮะเปิดประเดิมมาปุ๊บก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาผู้ชายอย่างที่ผมได้บอกไปแต่พอหลังจากนั้นครับหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันขำๆอย่าไปคิดอะไรมากครับก็เลยมีการทำออกมาล้อเลียนกันเยอะเหลือเกินครับทั้งคนแบบโอ้โหทั้งเป็นกระทงกระเทยนะคิ้วที่แบบว่าทำมันหนาแบบเลียนแบบเจ๊ผมถึงบอกว่าตกลงว่าเจ๊คิ้วแกหรือว่าย่าแฝกกันแน่วะแต่ที่สำคัญครับมันลามไปถึงดารานักแสดงอย่างเบนชลาทิศเองเนี่ยนะฮะก็มีการให้คู่ผมไม่แน่ใจว่าคู่เกย์หรือคู่อะไรอย่าหาว่าผมไปปรับปรำเขาเอาเป็นว่าเป็นผู้ชายเนี่ยมีเบนชลาทิศคนหนึ่งเนี่ยนะฮะก็มีอยู่หนึ่งในคลิปนั้นด้วยครับแล้วก็หันไปจูบปากกันจริงๆด้วยผมว่าจังหวะนั้นโดนจริงๆนะเนี่ยคุณผู้ชมเอาละฮะถึงบอกไปครับว่ามันเป็นเรื่องที่อาจจะดูไม่ผิดนะฮะแต่ว่ามันเป็นเรื่องดูที่มันแย่สำหรับคนบางคนเพราะคนบางคนก็มองว่าเฮ้ยเรื่องแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ควรจะเก็บไว้เฉพาะรู้กันสองคนหรือเปล่าวะหรือว่าถ้าเกิดจะเห็นกันแบบว่าแบบนี้เนี่ยในเรื่องของการจูบปากแลกลิ้นกันแบบนี้มันก็ทำให้คนที่เป็นเยาวชนเนี่ยดูแลใจแตกได้โดยเฉพาะคนที่น่ารักแบบผมเวลาเห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกจิตใจไม่ค่อยดีปกติอาจจะเพราะธรรมะกับธรรมะนะฮะเอาคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเราจะมารู้จักกับคำศัพท์กันบ้างนะครับคำศัพท์ภาษาจีนของเรานะฮะอย่างที่บอกไปครับว่าบางคนก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แย่มากครับผมคำว่าแย่ภาษาจีนว่าฉานฉานครับเสียงสามฉาน C A N ฉานนะฮะแปลว่าแย่ แย่มากเลยนะฮะการทำพฤติกรรมแบบนี้ครับเพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมที่มันล่อแหลมมากครับคำว่าล่อแหลมภาษาจีนเรียกว่าเหวยเสีย เหวยนะฮะแล้วก็เสียนครับ ที่แปลว่ามันแบบว่าล่อแหลม มาก นะฮะเวลาทำแบบนี้จะเกิดการเลียนแบบของเยาวชนได้คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปพอมันเกิดการเลียนแบบเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นอะไรที่ดูแล้วธรรมดาธรรมดาจนกระทั่งสังคมไทยมันจะไม่เหลือความเป็นสังคมไทยอีกต่อไปโอ้โหคำว่าเลียนแบบคุณผู้ชมมาเขาเรียกว่าหมอฝานหมอฝานครับหมอ ฝาน หมอฝานนะฮะแปลว่าเลียนแบบ แล้วคุณผู้ชมฮะยังไงครับต้องฝากไว้นิดนึงคุณผู้ชมฮะเราเป็นคนในสังคมไทยฮะเราต้องอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยถึงแม้ว่าชาติตะวันตกเนี่ยนะฮะเริ่มจะมีบทบาทเข้ามากับการดำรงชีวิตของเราก็ตามครับผมเชื่อเหลือเกินฮะการจูบกันธรรมดาแบบนี้มันไม่ใช่ความผิดครับแต่ว่าถ้าให้มันคนอื่นเห็นหรือเยาวชนเห็นมันก็ไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอนคุณผู้ชมฮะเอาละฮะก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับวันนี้ฮะเรามีเกร็ดเล็กๆครับมาฝากกันด้วยครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าฮ่องเต้ในสมัยก่อนของที่จีนเนี่ยนะฮะเวลาเขาจะรับประทานอาหารก็ต้องใช้ตะเกียบแน่นอนครับแต่ตะเกียบของฮ่องเต้นั้นเนี่ยนะฮะเขาจะไม่ใช่ไม้ธรรมดาครับแต่เขาจะใช้เป็นตะเกียบเงินนั่นเองครับเพราะอะไรล่ะฮะเพราะว่าตะเกียบเงินนี่นะฮะเขาสามารถที่จะพิสูจน์ได้ครับว่าอาหารจานไหนจะมีพิษอยู่หรือเปล่าเพราะสมัยก่อนอาจจะมีการรอบปรงพระชนโดยการใช้พิษนี่แหละฮะผสมอยู่ในอาหารครับช้อนอันนี้เขาเรียกว่าส้อมอันนี้ไม่ใช่ช้อนไม่ใช่ส้อมโอ๊ยสมัยก่อนเขามีแต่ตะเกียบเงินอันนี้แหละครับเขาจะจิ้มลงไปถ้าเกิดมันมีสารพิษอยู่แล้วก็ตะเกียบตรงนี้แหละฮะมันจะเปลี่ยนสีเป็นทั้งสีน้ำเงินหรือไม่ก็สีดำเริ่มจะมีสีให้เห็นและนั่นแหละครับคือสีของยาพิษนั่นเองครับผมคุณผู้ชมฮะวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะจากกันไปก่อนคุณผู้ชมครับแต่อย่าลืมนะฮะพบกันแบบนี้ได้ครับทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เวลาเดียวกันนี้กับผมเจษฎามณีรัตน์อย่าลืมนะครับคลิปไหนดีคลิปไหนเด็ดคุณนั้นยังไม่เคยเจอที่นี่แน่นอนเพราะที่นี่คือรายการไอ้หยาหน้าเมาส์วันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ